ตายซวยให้เลยทุกคนกายยิสุปแล้วตัวนี้กะตัวนี้บางนี่ตายให้แล้วนี่โอ้ต้องเปิดตะกินมาได้แต่ก็ต้องเข้าเสาลำกันเดอ้อกับทีมงานของเฮานี่ทักทายสบายดีต่อเจ้าทุกคนวันนี้กะเป็นมือที่สองของ ทีมงานเฮาอ้อมาน,นอนป่าแต่ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันไปหารัดเจ้าแล้วนอนบานหน้าเพื่อนก็นกนไปแล้วและยังบ้าพุทธิ์ไทย,ยนี่และกับอันสินบนหน้าเพื่อนนอนตู้เป็นคนนี่นี่ก็คือบอนนอนทีมงานของเขาใไปทำนี่บ้าผู้ไทยเพื่อนนอนอยู่อู่หรือว่าเปย์ทุกคน และวันนี้ก็เข้าวนันในนึ่งเข้าแล้วทุกคนเข้าสีปีตัดเอาไม้มานึ่งเข้าวันนี้นี่นก็เอาก็ไปตัดเอาอไม้ทุกคนไม้มามาลามลามนึ่งเข้าอ,อ,อย่างไงก็คือมันนึ่งเข้านะนึง่งแต่เซาอยู่ทุกคน นี่ควนี้พัดยินเชียงลกก้องะทุกคนข้างในนี่นะเี่ย อย่งางนั้นเหรอเอินแล้วไหมพังเลยทุกคนยิงเฉียงหองก็แค่ๆๆทุกคนมันมันยังแต่เสาอยู่เทุกคนเมื่อกี้เดี๋ยาจอบจอบบอเบิ้งนกเฟื่องเบื้องนกทุกคนแต่ว่ามันนันนัมันอยู่ไก่ก็เลยบริยิ่งมาและวันนี้ก็นี่นจะไปเอาไม้ทุกคนลงไปตไัดไม้มาหนึงเข้า นี่หอมแล้วบอนหอมาเอาไม้อยกัน,นไม้นี่ทุกคนมันคือไม้กระตนูนทุกคนไม้กระตูนด่านลักษณะก็คือไม้เฮทุกคนรวมไม้จังไพ่ตามหมู่บ้านเฮาเฮาสีตัดเอาลัดหนึ่งหรือว่าเสียปองเอาไปนึ่งเขา้าทุกคนหาเชียวเฮาเบิ่ง นี่ลักษณะกระลำใหญ่ทุกคนเลยนี่เอาลำนี้ทุกคนคือมันยืนง่านะทุกคนนี่ลำนี้ ठीक है अपन जय แต่ตอนนี้กะาตาัดไม้แล้วเลยนี่ได้ไม้สองทอนาตาัดลำเดียวนะกะวันนี้มีแต่ขึ้นไปนึ่งข้าทุกคนเอาเข้าวเซิร์มอยทาทีมง,งานเข้ามาแต่ละเสาว่าเขาได้ไปเลยกะถ้ารุนนรงกันนี่แหละหลักถ้านี้หงินเชิงผลจะบับเลยเดี๋ยวกลับไปนึ่งข้าก่อนทาทีมง,งานเขา นี่ฮอดที่พักฮอตเลยทุกคนอันนี่คือที่พักของเ่านะทุกคนที่งานทางน,น,น,นี้นอนอยู่คนนั้นตอนนี้ก็บให้ดังไฟเลยทุกคนเข้าสีเหดบอลอันหนึ่งเข้าไปก่อนทุกคนแต่เฮาวาลเมื่อกี้นี่สีว่าสีดังไฟหนึ่งเข้านะทุกคนแต่ว่าทีมงานเราบเอาเอากระไฟไปนะ และเฮากัลเลยร์ีนต้องพยายามกลับท่าเขากลับที่ม่อนบันนาพุนไทรคนและฟาฟาอันตีนผู้นี้ไปน้อยหนึ่งและเฮาสีฟาตะคุณพยายามพุนไสรไสรกลับหลายๆไปเลยแล้วป,ประมาณสองดางทุกคนและไปลุ้นน้ำกันว่าม,มันสีได้หรือโบได้กันไปทุกคนวันนี้เผาห็นนกทุกคนเนาะเฮ้ยทุกคนเบิ่งเด้อเฮ้ย เร่งน you know, ี้ทุกนไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอให้นอรงไหทุกคนอให้มินไปแล้วนจะคนลนสมอง อินไปพิษมายทุกคนจับแล็บต่อทุกคนเมื่อกี้นี้จอบนงกแต่ว่ามันมันมีนยินนนงกันทุกคนเลาวเรได้ถือป้องกันตัวมาทุกคน ใส่สิฮอด้วยดังเนี่ยดังทำอิดนะมอมนมาผมเราใส่ตรงงนหินนะงนหินใหญ่นี่ฮอดแล้วบัตรนี้เท่าเสื้อผาทุกคนหอบไปเบิ้งนะวันสิถือดูบ่ถทึเนะโอ้ทุกคนนี่เป็นแบบเป็นชั้นๆเลยลงไปเตอร์บนนะนี่ทุกคนนี่เลยเขามอมนาของนะโอ้ทุกคนนี่ถือแล้วดังหนึ่งนี่ ไปเ i อะนะกระตบนนนูทุกคน่นูนึตัทุกคนดางแรกนะทุกคนหนูนึ่งตัวมอนบานาบนใส่ไม้ว่านี้สองด่างและยังอีด่างหนึ่งเฮาสีพยายามดางนึ่งทุกทั้งฟ้านะ เอาพันปยายามพลินเพิลนเซอร์เพราะว่าดังนี้นะเพิลนเซอร์ใต้หอดังนี้นะเ,นเซอร์ใต้หอแล้วเ้าสิบปีหาเบิง้งคือว่าเพิุณว่าหอนทั้งปุ๊นแหละทั้งนั้นแหละไปไปเบิ้งกระดางนี้จ้ะโอ้โหทุกคนนะมานี่ไปเห็นเห็ดนะอ๋อตเห็ดละงกทุกคนเลยอดอกบานผู้เบิ่งอยูะ ไม่ต้องทำงานทุกคนคนเนี่ยต้นนี้แหละที่มอนมาน่าบนใจเอาไปเพิ่งก่อนเพอว่าใส่อยู่นี่เพื่มาว่านี่ โบเห็นทุกคนนะคนเสือนนะเส้อนี่เปะนี่หวานนะเสื้อเปะอยู่นี่นะไปเชียวะโอ้ก็แลบเพฮทุกคนกเลยกาเพลแล้ววันนีก้กาปืนเฮแล้วดังนึงเลยไอเสียโน่มานี้นี่ใส่นี่แล้ววันนี้ไม่เห็นทุกคนมันหายเขาเอาเปะใส่ฮันนะเปะใส่บอลนั่น หาไม้ก oh, nee, oh, oh, ันโอ้ยนี่คนถือแล้วเอ้าฮะตกพี่ทุกคนเออถือนี่ทุกคนอันนี้ถือนี้ยเฮ้ยถือนีเลยทุกคนบ้างทุกคนเนี่ยบ้างมากินมาไม้ทุกคนเออฮะเปิดมาอะไรกันต๊คลายมาทุกคนนี่โดดออกไปที่นี้ตกะยูเทอรไปนเนาะ นี่สองด่างมันลีทุกคนน,น,นนี่มันมัดมัดนี่สองโตทุกคนเลยเฮ้ยทุกคนสองด่างก็ถือสองโตทุกคปนป้ามันลีนี่มอนบันหน้าเสือไปสองโตนี่มีหนูครับหนูหนูหน,หน,หนูหนูต้งข่าวครับมัน บางหน้าหนึ่งตัวทุกคนมอนมันหน,าน้ามันใสนะแต่เมื่อกี้นี้นะกระแลบเพทุกคนเราหาบอกเห็นเพราะว่ามันทึกแล้วมันมันบิดกระโตลงตกลงมันตาหอดน,นะตกหอดเลยเฮาเลยบอกเห็นนะทุกคนคิดว่ากระแลบกราบเพ้วทุกคนเมื่อกี้นี่เนี่ยพอเฮาเมันเบิงบกครังนะพาสีกราบมากแลบวเห็นนะทุกคน ตอนนี้กับไปหาเบิ่งทีมงานเฮาหาทีมงานเฮาตื่นหรือบอนะไปบอนเฮาพักใส่เลยทุกคนไปนี่ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาหันมาทุกคนเลยทุกคนหาลัดเซานะแต่เฮามีแต่ทายทีมงานเฮามาเลยสิดังไฟนึงเข้าทุกคนแล้วก็เฮ็ดกินกินอยู่นะเพราะว่าเฮาบ่มีกาไฟะฮคือท,ทีมงานของเฮาผมหนึง่งหันมาตื่นทุกคนตื่นนอน นำเมกาไมีแต่ท่าเบิ้งนะทีมงานเฮามานะทุกคนมานีกะมีท่าเบิ้งทีมงานเฮามาได้เพลย์ได้นะมาเสริมกันนี้<แ>ท,นทีมงานของเฮากำลังกันหนึ่งเข่าทุกคนแมปมันหนึ่งเขากันบราณโบราณทุกคนเอาชีวิตรอดอคือนี่หลามสมัยทุกคนคแล้วก็มีสีบังทุกคนนี่ นทุกคนจากจ้างทำลามแล้วเหากของสุดมาขังสียไฟแบบนี้เลยนี่มิดเข้าสเต็มนี้งงนะอินเตอร์ปาเลี้ยนนี้บานี่ทุกคนเลยถ้าให้จังแรก็มันสุดมันนี่ตัวนี้ก็อายซุยเลยทุกคนใกล้ยิ่ซุกแล้วตัวนี้ก็ตัวนี้บางนี่อายเ็แล้วนี่นี่เม่เข้าอยู่เน้อนี่ทุกคนนี่ และนี่ก็คือน้ำต้มเฮาทุกคนเพราะว่าน้ำมันเอาอยู่ที่ถ้ำในอ่างนะทุกคนก็เลยเฮาเลยมาต้มกินให้มันปลอดภัยสารพิษยันเก็บทองทองชัยนะทุกคนแต่ทีมงานเฮาผูน้นึงก็ไปลัดเนื้อทุกคนทำได,ได้เลยเฮาคาดิจีเลยแ้่บางนี้ก็ซุกแล้วนะทุกคนเลยนี่บางนี่กะซุกแล้วเออทุกคนหอมปนันนะนี่นี่อยู่ในนีน่ทุกคนเปิดตึแซ่บแล้วทุกคน ส่วนนุ่มๆได้แล้วนะทุกคนตัวนี้ก็เข้ากัดมันสุกมาเลยบางไหมสามบางสี่บางบางหนึ่งงานสิบเก้าแต่ทีมงานเข้าได้ใส่ได้จี้บางที่เข้าใส่กระแลบพยายามกระแลบมันมันหน้ามันเสื้อว่านนี่ทุกคนนี่หนูพร้อมทีมงานเข้ากำลังจี้ทุกคนแต่ทีมงานเข้าคนหนึ่งไปดัดเสาว่านมาสินบ้านหน้าเพื่อนจักสีได้ยังแต่มันทัดลุนนุ่มกันว่าคนสีได้ยังนะ เด่นก็ค so so like so no. so so ือเฮ็ดท no ุกคนเฮ็ดท right ีมงานเฮาส่งเสียงมาว่านั่นมาทุคนสามสามครั้งแล้วปะเลียวก็มาล้างจาดไปทุคนนี่บ้างเสี้ลิกกินนนี้ลามลามลามโอ้ยทีมงานเป็นลามทุกคนเลิกลามเฮาไม่เคยกินเยอเลามเชกบ้างไหมกระต้น คือเราดึงเข้านะล่ะทีมงานครับมานำครั้งแรกจะบ่คอยกินเีกแล้วนะลามลามริ่มดิ่มนี่ยิงเิ่นเราลามลามก็สีรองชิมเป่นแล้วติดจืดเลยหลังจากล้างแล้วก็มาฟักมาทุกคนโอ้ต้อเอาห้าเดียวเลยนะทุกคน มอนบนันหน้าเพิ่อนไซแกรปปลาเป็นเท่าเลยไปยาวมือซาวเลยทึ้งได้ทุกคนได้ส่งตัวถือว่ามันต้องมอนบนันหน้าเพิ่อนมอนบนันหน้าเพิ่อนมันได้ทุกคนนี่สีมือทีมงานเท่าแซดได้ทุกคนได้กินได้นี่เอาเห็ดใส่พรบถ้วนท่าน,นี่ไนะ เห็ดละงกไข่เพตัวไข่มันนะลามใส่กันเลยนะเห็ดละงกกับทุกคนเคยกินกันได้กินท่านี้แล้วทุกคนเลยครบสุดเลยนะตอนนี้เฮากับเอ็ดกินท่าทีมงานเราสองคนไปหาลาดเสาบบฮันมาเพราะว่าทีมงานเฮาคนหนึ่งกับหากระปเมื่อกี้นี่นะไปลาดเสานะและตอนนี้ก็มีแต่เอ็ดกินกินท่า ไอกินกินข้าวทา่าแล้วก็สร้างทีมงานเข้ามานี่กาลังล่ามน,นะล่ามหนูหล่าม,มันบ้างแถวได้มื่นพยะยามกระแลบเมื่อกี้นี่นะทุกคนนี่มาผู้ไทยกาลังล่ามอยู่เอาเฮ็ดปนกับปนใช้กันนะนะบุหันได้ใช้กรบบ้างทุกคนได้ยังเฮ็ดชี้นทุกคนแล้วก็นกกระตรงตัวหนึ่งนี่ก็ ครับก็เล่นหนึ่งตัวทุกคนเลยทีมงานทำมาเลยแือว่าตอนนี้ก็ไอศกินเลยทุกคนเหมือนกันไอศกรีมติดศีลบ <Okay, S 1> ่ต้อทีมงานครับตัวนี้ก็กระลักไอดกินอยู่ทุกคนนวุ่นอยู่กับไก่เไ็ดกินนี่มาอย่าลามบ้างในเท่าได้ถือกระเป๋ามื่อเช้านี่ทุกคนเลยนี่เออตัวนี้ก็ทีมงานเขาก็ในลามเลยทุกคนนี่ บังมันนิดน้อยทุกคนเนาะเพราะว่ามันม่มีลำไยนะทุกคนสตก็ได้บังหนึ่งทุกคนนี่นะประมาณนี้เต็มบังเลยทุกคนเขี่ยเลยทุกคนนี่เครื่องมอญทุกคนได้ประมาณสี่บังไปทุกคนนะครับเอาอะไรบ้าง ส่งบ้างเลยทุกคนนี่มาขามเลยทุกคนนี่ห้าสีป่าเจ้นี่เทุกคนข้นมานี่งในร้อยทุกคนสองบ้างและยังสองบ้างทุ่นทีมงานเขายังตักอยู่ ไฟมีได้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้ก็ฟดแล้วทุกคนเลยทีมงานเขาเอาไม้แง่ๆเพื่อที่จะให้มันเข้มข้นแล้วก็บยุกยุกทางเตอร์ยู่รูมันให้มันพุ่งขึ้นมานะทุกคนนี่ทีมงานเขาเห็นอลไรนี่เพื่อที่จะให้มันสุกเหมือนข้าวเหนือข้าวไรเหมือนเลยนะทุกคนให้มันเป็นตะกินนะทุกคนนี่ งานเอาบอหอมเลยเสร็จเถอะนี่ีงโซล่เลยลสองร้อยแล้วป๊้ปลดเนบ้างที่ห้าใส่กับอันเห็นละงกแต่วันนี้ห้าสีเอาลามบ้างไปปะ

มมีเลยได้อ๋อตัวนี้นี่โอเคเลยทุกคนนี่เดี๋ยวชิมกอนหนหามือหนุ่มขำเลยก็ก็ก็อาหอมหอมทุกคนเลยนี่ทุกคนเห็ดเรียบร้อยแล้วก็คืนนี่โอ้ต้เป็นตะกินมาได้ทุกคนเข้าสาวน้ำกันเด้อกับทีมงานของเขานี่ กินข้าวกะเสร็จแล้วนะนี่นี่ก็เป็นมาได้ทุกคนเด้อกินข้าวต้องกัน,งกเน,งเน,กนเด้อมาเด้อนี่ทีมงานข้าวกะกินได้หลายข้ามแต่แล้วแหละเอาขออนุญาตกินข้าวเด้ทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อข้าวอยู่อยู่ด้านแซ่บทุกคนเลยแทบบ่นี่นี่คือแกงกันเห็ดมันยังบุฟเฟ่ต์เนาะนนได้กระบ,บางง่ายนี่นเห็ดครับสบายผ่าผงป้วดเลยข้าวครับ บางง่ายหนึ่งลามบ้างพี่น้องอือเอ๊บ้งดีครูกันโหดีจริงกันเดี๋ยวงดครูเลยดีครูเน็บมือเหบ่เน็บมือเห็บประมันเลยพี่น้องเลยทุกคนหลังจากถ่ายคลินน้ำแล้วกัคลิปนี้เขาก็ชิดทีปิดเป้งกันนี้ทุกคนในทีมงานเขากะ ยยกยากยากับปักฟอดเลยนะคนก็นอนลิ้นทุกคนนี่แต่ยังบาปุะทไทยเพื่อจกินอยู่ขอขอบใจทุกท่านและกับทุกคนที่เข้ามหับส้มคลิปค่อยต,ตันจบขอขอบใจพบกันในคลิปต่อไปทุกคน